สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้รับอโวคาโดพันธุ์พลอยจันมานะคะ ต้นสวยมากนะคะ ต้นสวยมากเลยนะคะ ดูใบเลยนะคะ พันธุ์พลอยจันค่ะ โอ้ยตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นมากค่ะ จะได้เตรียมพื้นที่ลงปลูกนะคะ ต้นก็แข็งแรงมากเลยนะคะ ดูใบเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ทำการปลูกนะคะ เราก็ได้พันธุ์แปลกๆใหม่ๆมาเยอะอยู่นะคะ Alexander Farm นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ต้นใหญ่มาก สูงประมาณเมตรกว่าหรือเปล่าคะ ต้นสมบูรณ์มากเลยนะคะ อยากรู้ใช่ไหมว่าต้นนี้เท่าไหร่นะคะ ก็ซื้อมา หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน บาท รวมค่าส่งอีกนะคะ เพราะว่าต้นใหญ่ก็ต้องแพงด้วยนะคะ หาหม่องปลูกต้นอโวคาโดพ้อยพันธุ์พลอยจันทร์กันจ้า พามาเบิงเอ่อริมโขงนะคะยามเย็น มาเบิงพื้นที่ที่จะปลูกพรุ่งนี้เนาะจ้า แม่น้ำโขงเนาะจ้า เงียบสงบแล้วล่ะ คุ้งน้ำจ้า
And, uh, and they're not going to stop unless somebody stops them.
ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะจ้ากำลังสิลับขอบฟ้า
And you think about it
จ้า
carefully because, yeah, I tell you what, the woman's got a spot on her. She says this, this.
ชมโขงยามเย็นเนาะจ้า จากระเบียงบ้านเนาะจ้าเลี้ยวไป ทางฝั่งนั้นกับฝั่งลาวเนาะจ้า มีเรือหาปลาเนาะ มื้อนี้เขามาจัดเตรียม พื้นที่ไว้ปลูกอโวคาโดมื้ออื่นเนาะจ้า คุ้งน้ำนะคะ คุ้งน้ำสามทาง บ้านก็ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะจ้า ข้างล่างร้านกาแฟเนาะจ้า ก็ยังบ่ได้ตกแต่งอีหยังเนาะจ้า มีแค่โต๊ะนั่ง เครื่องกาแฟก็ยังบ่ได้เฮ็ดดอกจ้า อันนั้นก็ห้องน้ำจ้า มันก็หน้าบ้านเนาะจ้า หน้าฝั่งโขงแบบเงียบสงบ ตะเว็นกำลังจะลับขอบฟ้า ฝั่งนั้นก็สิเพิ่นโพนพิสัยเนาะจ้า ตรงข้ามเฮาก็เป็นวัดฝั่งลาว บรรยากาศสวยๆยามค่ำริมโขงมาให้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะ งามคักเงียบสงบสงบ แม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนี่จ้ะ ยามน้ำเชี่ยวก็เชี่ยวยามสงบก็สงบ บรรยากาศแต่ละเทื่อแต่ละมื้อก็บ่คือกันเดะค่ะช่วงหน้าแล้งช่วงหน้าฝนช่วงหน้าหนาว ช่วงฝนตกน้ำขึ้น ก็สิมีการขึ้นลงไหลลงไหล ไหลลง แม่น้ำโขงเนาะจ้ะก็สิเปลี่ยนไป แต่ละแต่ละซีซันของแม่น้ำโขงเนาะจ้ะ แต่แม่นเงียบสงบคักหลายต้นไม้ใหญ่นักจ้ะต้นนั้นต้นตีนเป็ด ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชม